สวัสดีครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการ assign tag ลงไปที่ตัววาล์วแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ generate ISO ดูนะครับว่าตอนนี้แท็กของวาล์วนะครับที่เราได้ทำการ add ลงไปเนี่ยได้โชว์ออกมาที่ isometric เราหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำการ gen ISO ก่อนที่ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรให้ดูก่อนนะครับ ผมก็เลือก line number ที่ผมใช้งาน แล้วก็ไอ้ที่ผมจะ gen แล้วก็เลือก template ISO ที่ผมใช้งานนะครับ ผมก็กด create รอสักครู่หนึ่งมาแล้วทำการเปิดดู ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับแท็กของวาล์วที่เรารันไว้นะครับ ยังไม่ได้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแก้ไขนะครับ ให้ค่าแท็กของวาล์วออกมานะครับ เบื้องต้นก็ยังอยู่ที่ Project Manager คลิกที่ Project ที่เราใช้งาน คลิกขวา Project Setup ตอนนี้เราจะไปที่ตรงนี้นะครับ Isometric นะครับ DWG Setting กด Expand ออกมา แล้วให้เราไปที่ตรงนี้ Annotation ไปที่ Piping ตรงนี้นะครับ เลื่อนหาคำว่า Tag ตอนนี้เห็นไหมครับ ยังเป็นสีเทาๆอยู่ก็คือยังไม่ได้เปิดใช้งาน ถ้าเปิดใช้งานแล้วตัวหนังสือจะเข้มแบบนี้ คลิกไปที่แท็ก แล้วก็เลือกเปิดใช้งานตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะเข้ม ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ยังไม่ได้ปรับแต่ง กดโอเคไปก่อน มาลองเจนดูอีกทีนะครับโอเค มาแล้วฟ้าบเห็นไหมครับ ตอนนี้แท็กนะครับ แท็กก็จะถูกรันออกมาแล้วนะครับสำหรับการ assign tag run tag show tag ใน ISO นะครับ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ